เข็มนาฬิกา ก็เวียนกลับมาที่เดิมตลอดเลย แต่เวลาเมื่อสองทุ่มเมื่อคืนที่แล้วเนี่ย ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไว้มันก็กลับไปแก้ไขไม่ได้จริงๆนะโยม กรรมก็เป็นกรรมไปแล้ว ใครทำกรรมอะไรไว้เมื่อเช้าแปดโมงเช้าใครทำกรรมอะไรไว้เมื่อสองทุ่มเมื่อคืน ก็ย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้ ต่อให้นาฬิกาจะหมุนวนกลับมาที่เดิมสักกี่ทีก็แค่มาย้ำเตือนว่า สองทุ่มเมื่อคืนแปดโมงเมื่อเช้า คุณทำผิดอีกแล้วนะ และมันก็เป็นกรรมไปแล้ว แล้วกลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าคนกำลังไปย้ำคิดย้ำทำถึงแปดโมงเมื่อเช้าสองทุ่มเมื่อคืน กำลังคิดวนคิดซ้ำด้วยความรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมเราแก้นิสัยตัวเองไม่ได้สักทีทำไมเราไม่ชนะใจตัวเองสักที กำลังคิดซ้ำคิดวนด้วยกันไม่ยอมที่จะใช้เวลาสองทุ่มเวลาแปดโมงเช้า ในการที่จะเริ่มแก้ไขตัวเอง นะด้วยการคิดสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆลงไปแทนที่จะไปคิดซ้ำคิดวน พระพุทธเจ้าไม่สนใจหรอกโยมว่า เราผิดพลาดมาสักกี่ครั้งแต่พระพุทธเจ้า สนใจมากกว่าว่าตอนนี้เราเริ่มเจริญสติหรือยังนะเราเริ่มในการที่จะพัฒนาตนณเวลานี้หรือยัง ของเก่าที่มันพลาดไปแล้วมันเป็นกรรมไปแล้ว มันมีวิบากของมันไปแล้วแต่เรามาสร้างกุศลกรรมดีใหม่ดีกว่า มันไม่ได้ไปลบล้างกรรมเก่าแต่มันทำให้ชีวิตนับจากเนี้ย มันเดินได้ดีกว่า และ เดินได้ดีกว่าก็จะถึงซึ่งนิพพานได้เร็วกว่าแต่ถ้ามัวแต่ไปย้อนหลังย้ำคิดย้ำทำเหมือนเข็มนาฬิกาที่ย้ำมาที่เดิมทุกวัน หลายคนก็ใช้เวลานี้แหละมาตอกย้ำตัวเองทุกวันแต่หลายคนก็ใช้เวลานี้แหละในการปรับปรุงพัฒนายกระดับศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาของตัวเองทุกวันทุกวัน ก็ขอเป็นข้อคิดกับนาฬิกาว่าเข็มนาฬิกาวนกลับมาที่เดิมทุกวัน แต่มันก็ไม่ได้เป็นการสร้างสรรค์ให้ใครบางคนได้พัฒนาตนขึ้นเลยแต่สำหรับบางคนที่หวังจะพัฒนาแล้ว เขาก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆเวลาที่เข็มนาฬิกากำลังเดินผ่านไป ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับนาฬิกา